Put a spell on you.
ตอนนี้นะคะก็
รั้วเขียวๆเนี่ย
มาแล้วเมื่อกี้ กระเป๋า มีปัญหานิดนึง <laughs> ของเยอะมาก ใบใหญ่มากนะคะ ไม่ใช่กระเป๋าอย่างเดียวนะคะ ที่ใบใหญ่ตอนนี้ก็มีอันนี้ด้วย ที่ใบใหญ่มาก คือหมวกนะคะ นี่ค่ะ แพนกล้อง แพนกล้อง จัดเต็ม แถวยาวมาก เราเป็นคนสุดท้ายนะคะ ในเครื่องบิน ทุกคนขึ้นเครื่องกันหมดแล้ว พี่บาวว่าจะของเยอะป่ะคะ นิสัยหรือว่าของ
ทั้งคู่
ทั้งคู่ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ ฮะ ทำไมคะ ไป5 วันเอง มาถึงมัลดีฟแล้วนะคะ ก็มี staff พามาที่ lounge Hotel Lounge นะคะ มารอ seaplane เครื่องบินลำเล็ก ไปที่โรงแรมนะคะ บรรยากาศ เป็นแบบนี้สวยมาก ทะเลสีสวยมาก นี่เรากำลังรอเครื่องบินนะคะ คนเยอะมาก ใช่ค่ะ ลงน้ำแล้ว วันนี้นะคะก็นั่งรถมา airport เสร็จแล้วก็ นั่งเครื่องบินมา4 ชั่วโมงกว่า เสร็จแล้วถึง airport นะคะ ก็รอขึ้น seaplane นะคะ seaplane เสร็จแล้วนะคะ ต่อเรือ หวังว่าจะจบแค่นี้
เดี๋ยวนั่งเรือเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเจ็ตสกีเจ็ตสกีเสร็จถึงเกาะแล้วเราขี่ม้าต่อไปที่ห้อง
ขี่ม้าต่อเสร็จก็มี3 ล้ออีก <laughs> ยังไม่จบ สีน้ำทะเลสวยมาก สีฟ้ามรกตสวยๆ Thank you.
Coconut. Thank you. ถึงห้องแล้ว ว้าว สิ่งแรกที่ทำนะคะคือแพ็คของออกมา
Sola speaking.
Hi Sola, did you call?
Hi,
Did you just call?
I just called you because it's on the flight now. The flight is coming back again at 5 o'clock here.
Oh, so it's in a plane.
In the plane, actually.
Okay.
It was on your
<laughs> All right.
Yeah.
Okay, so please have it delivered to my room when it arrived.
Yes, sure. Certainly, as soon as I receive, I will come to the villa.
Okay, thank you. Bye.
Thank you. Bye bye.
Thank you.
Bye.
ตอนนี้นะคะก็หมวกอันใหญ่ๆใบนั้น ยังไม่มาที่ห้องเพราะว่าน่าจะเป็นการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะ ก็เลยเดี๋ยวเขาจะเอากลับมาให้นะคะ Morning ตอนนี้นะคะก็เราจะมาทาน breakfast กันนะคะ อาหารเช้า ที่นี่เนี่ยดังมากเรื่องอาหารเช้า บอกว่าจัดเต็มมาก เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่เป็นถั่วงอกข้าวบาเล่นะคะ อันนี้เป็นบีทรูทสลัดนะคะ แฮม กระเทียม มะเขือเทศ แซลมอน บรีชีสนะคะ แล้วก็มี pickles แตงกวาดอง อาหารเช้าของชาค่ะ ดูความ healthy นะคะ ต่างกันมาก
อืม
นี่ของชา นี่อาหารชา นี่อาหารพี่วาว ไหน
ชีสเป็นก้อนเลย
Hi. Good, thank you.
Hey.
How are you?
Oh, I'm very well, thank you.
Wow.
Just about finished this painting. Yes.
It's beautiful.
Thank you. Thank you.
<laughs> เดี๋ยวว่า ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไป ดำน้ำนะคะ ไปที่ Diving Center ค่ะ ทางนี้เหรอ
ใช่
<sighs> ร้อนมาก หน้ามันมาก ตัวเหนียวมากนะคะ ก็ เดี๋ยวจะ อาบน้ำล้างหน้านะคะ เดี๋ยวจะไปสปาต่อนะคะ ไอ้นี่กระปลอมนะคะ เราจุดๆเล่นถ่ายรูปสวยๆ เช็ดหน้าซะหน่อย ไม่ไหวแล้ว มา ล้างหน้ากัน เพื่อนๆ ตัวนี้นะคะดีมาก Bioderma Sebium H2O นะคะ ตัวนี้ดีมาก เป็นแบบปั๊มด้วย ปั๊มปุ๊บปิ๊งเลย ตัวนี้ดีมากเพราะว่าต่อให้เราใส่ครีมกันแดดแบบกันน้ำเหนียวเหนอะหนะขนาดไหนนะคะ ก็เอาอยู่แล้วก็ช่วยลดความมันกระชับรูขุมขน ช่วยลดปัญหาการเกิดสิวนะคะ สูตรนี้ดีมากสำหรับคนเป็นสิวง่าย ปกป้องสิวให้เราได้ด้วย ดีมากๆเลย เพราะว่าชาเป็นคนสิวขึ้นง่ายมาก ผิวหน้ามันมาก รูขุมขนค่อนข้างใหญ่นะคะ ตัวนี้ช่วยได้ดีมาก สะอาดมาก เช็ดได้เนียนมากเลย ไงคะ
ยังไม่เข้า
ดึงไม่เข้า
แขนติดแขน ได้ไหม
ได้ ถ้าทำเขาขาดเขาจะชาร์จปะ แควกเนี้ย นี่เท่มาก แต่ข้างหลังซิปไม่ได้นะ
ติดให้ด้วย
นี่
แขน
อากาศดี
ถ่ายไหมใช่
สวยมากสะดุด ล้ออะไร
ถ่ายแล้วสะดุด
Hi. ว้าว อันนี้ที่ลอง ศีรษะมองลงไปเป็น น้ำทะเลแบบนี้ สุดยอด Heaven on Earth วันนี้นะคะเราจะไปทานอาหารไทย มาตั้งไกลแต่ว่า ขาดอาหารไทยไม่ได้นะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่
วันนี้เราใส่สีเหลืองเหมือนกันเลย
นี่เรา อาหารทะเลจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ด
ไม่ไหวแล้ว อยากกินอะไรแซ่บๆ ว้าว นี่นะคะ เมี่ยงเมี่ยง เมี่ยง
อร่อยชอบมาก
อันนี้คืออะไรบ้างปอเปี๊ยะ อันนี้อะไรคะ แกงอะไร
ต้มยำกุ้งครับ
ต้มยำกุ้ง อันนี้คือ
ลาบปลาทูน่าอร่อยมาก
ลาบปลาทูน่า ทูน่าสดๆจากที่นี่เลยนะคะ มี live band ด้วย โอ้ยชอบเพลงนี้มาก ว้าว
อยากได้วิลล่าติดทะเล
ขอ ขอได้ไหม
ขอ ช่วยกันหาเอา
ขอไม่ช่วยได้ไหม ขอ
<laughs> ขออย่างเดียว
สวยๆอยู่บ้านได้ไหม
<laughs> ได้
พูดเล่น โอ้ยสวยเกินไปอ่ะ มันสวยมากเลยอ่ะ รักทำไม
รักที่สุดในโลก
วันสุดท้ายเช็คเอาท์นะคะ มาลุ้นกันว่าบิล จะเท่าไหร่ เราผ่อนคลายมาทั้งทริปนะคะ แต่ตอนนี้เป็นตัวที่ กลับมาเครียดกว่าเดิม กลับมาเครียดกว่าเดิมคือตอนนี้
แต่ยังไงก็ต้องมาเพราะว่ามันเป็นร้านอาหารใต้ทะเลที่ดีที่สุด
ของที่นี่
ของโลกเขาโหวต
จ่ายตังก่อน ทำไมหน้าเศร้าจังเลยอะคะ
จน
จนแล้วเขาห้ามพูดว่าจน เรามาถึงเครื่องบินแล้วนะคะ finally ทริปนี้นะคะก็ได้อะไรไป เยอะมากเลย เราถือว่าคุ้มเนาะเราเดินทางมาที่นี่ แต่ว่าเราได้เจอแบบธรรมชาติสวยๆ น้ำสวยๆ อยากจะให้ทุกคนมาเที่ยวที่นี่กันเยอะๆนะคะ แล้วก็หาเวลาให้กับตัวเองบ้างนะคะ